อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้โค้งสุดท้ายมาถึงแล้วค่ะ งวดนี้ หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับโค้งสุดท้าย สาม ตัวตรงเจาะเลยนะคะสำหรับ สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง และรางวัลเลขท้าย สอง ตัวประจำงวดนี้ค่ะ หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้พบกับอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริง วันนี้เราพบกันท่องทางเพจ Facebook เพจหวยออนไลน์นะคะ เพจอาจารย์ส้ม เพจสาธุหนึ่งศูนย์แปด และช่องทาง YouTube ค่ะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วอ่ะพิมพ์มาเลยนะคะ อยากชอบเลขอะไรก็พิมพ์เลขนั้นเลยนะคะ แต่ว่าถ้าจะบอกว่าเน้นตัวไหนเนี่ยมันมีตัวเน้นกับตัวดังนะคะ อาจารย์เนี่ยงวดนี้อาจารย์อยากให้เน้นสองนะ เน้นสองเน้นเจ็ดนะคะ แต่ว่าตัวหวยดังเนี่ยก็คือเลขสี่นะคะ เลขสี่วันนี้เรามาลุ้นกันนะอ่ะสุดท้ายเลยนะคะหนึ่งมิถุนายนหนึ่งมิถุนายนกราบสวัสดีพี่แมวนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีพี่นุชนาธค่ะ แล้วก็อีกหลายท่านวันนี้เข้ามาแล้วพร้อมกันนะ ทั่วประเทศไทยวันนี้ ทุกภาคทุกส่วนเลยนะคะ ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศนะวันนี้ ดูพร้อมกันกับถ่ายทอดสดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ รอบนี้เหมือนเดิมนะคะ จัดหนักจัดเต็มนะ ให้ไปหาซื้อสองตัวท้ายนะคะน่าลงทุนอีกเช่นเดิมนะสำหรับตัวแรกนะคะจะเป็นเลขอะไรนั้นเรามาดูกันนะคะ สองเก้าเก้าสองก็คือตัวแรกนะคะสองเก้าเก้าสองก็คือตัวแรกเลยนะคะ แล้วต้องบอกว่าสองเก้าเก้าสองเนี่ยเป็นตัวเลขมงคลนะยังไม่ออกหลายคนตามตัวนี้เหมือนกันนะคะก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ ลอตเตอรี่เลขดังนะคะสองเก้าเก้าสองนะคะ วันนี้เนี่ยสองกับเก้าเป็นตัวเด่นเหมือนเดิมเลยเขาเรียกว่าเด่นชนเด่นนะคะสวัสดีมะนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็อีกหลายท่านนะ สวัสดีคุณอุทัยคุ้มวัดนะคะขอสามตัวตรงๆจัดไป จัดหนักจัดเต็มสามตัวตรงเลยนะคะวันนี้ ตัวต่อมานะอาจารย์ก็กันไว้ให้เลยนะคะสำหรับ ตัวต่อมาก็จะเป็นสองแปดแปดสองนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะแล้วก็งวดนี้เนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยไม่หลุดนะหนึ่งไม่หลุดนะคะก็ใครที่ตามเลขหนึ่ง อ่าหนึ่งไม่หลุดใครตามเลขหนึ่ง เพราะว่าสูตรพลังบวกเนี่ยเขาให้ เขาให้หนึ่งมาเหมือนกันนะคะมีถึงสองตัวด้วยกันก็ต้องบอกว่าถ้าหวยเนี่ยไล่กันมาเลยย้อนมาตั้งแต่รางวัลที่หนึ่งนะก็คือหกหนึ่งแปดนะคะเก้าหนึ่งเก้าแล้วล่าสุดคือศูนย์หนึ่งสองนะหนึ่งนี่ปักหลักสิบเลยนะคะหนึ่งปักหลักสิบแปลว่าถ้าวิ่งหนึ่งบนเนี่ยสามสี่งวดมาเนี่ยคือคือถูกหวยเยอะเลยนะถ้าวิ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจัดหนักจัดเต็มกับเลขหนึ่งสักหน่อยนะคะก็คือ หนึ่งสาม สามหนึ่งนะคะหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะซึ่งก็หลายคนบอกว่าอาจารย์หนึ่งสามเนี่ยปีที่แล้วตามมาทั้งปีเลยไม่เคยออกเลยนะคะปีนี้ตามกันต่อนะแต่งวดนี้น่าเล่นนะคะสำหรับหนึ่งสามสามหนึ่งเป็นเลขที่น่าเล่นมากๆเลยนะคะหรือถ้าตีไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเป็นหนึ่งแปดแล้วกันเพราะว่าหลายคนบอกอาจารย์หนึ่งแปดออกไปแล้วออกอีกได้ไหมระวังออกเลขล่างนะ เพราะหกหนึ่งแปดเนี่ยออกเป็น สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะหรือว่าหลายคนบอกว่าเลขบนอ่าหลายคนบอกว่าบน ออกไปแล้วแต่ว่าล่างยังไม่ออกนะคะ สวัสดีพี่จ้าจ๋านะคะอาจารย์ส้มเขียนหนังสือสวยมากเสียงก็ก็เพราะค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะรวยเฮงๆนะคะในงวดนี้นะอ่ะเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็ต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับหนึ่งนะ ตัวนี้หลายคนตามเหมือนกันนะคะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเนี่ยดังนะคะงวดนี้เนี่ยหนึ่งเจ็ดเป็นเลขดัง นะคะหลายคนตามดังตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้เน้นเนี่ยก็ หลายคนไปเน้นที่หนึ่งเจ็ดนะคะหลายคนไปเน้นที่หนึ่งเจ็ดเยอะเลยนะคะก็ต้องบอกว่าอ่ะ วันนี้ใครที่ดูอยู่นะคะถ้าพิมพ์สองเก้าถ้าชอบสองเก้าพิมพ์สองเก้านะคะชอบสองแปดพิมพ์สองแปดชอบหนึ่งสามพิมพ์หนึ่งสามแล้วก็ชอบเลขอะไรให้พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ต้องบอกว่า พิมพ์เข้ามาเลยค่ะวันนี้ เลขเด่นเท่าที่เห็นเนี่ยตอนนี้ฝั่งนี้เนี่ยจะมีหนึ่งนะคะมีสองแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยอาจจะเป็นบนล่างก็ได้อ่าอาจจะเป็นบนมีสองล่างมีหนึ่งเพราะว่างวดนี้เนี่ย สองหนึ่งก็ดังนะทั้งทั้งที่ออกไปแล้วงวดที่แล้วก็คือศูนย์หนึ่งสองเลขเรียงอะค่ะเลขเรียงนะคะก็คือศูนย์หนึ่งสองอ่า งวดนี้เนี่ยคิดว่าสองจะมาคู่กับอะไรหรือหนึ่งจะมาคู่กับอะไรหลายคนในใจเนี่ยเชียร์หนึ่งเจ็ดนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์อะไรอย่างงี้นะคะ คิดในใจคิดในใจนะคะ พลังบวกเนี่ยเขาให้เลขคี่มาแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเทคะแนนไปที่ตัวหนึ่งเนี่ยเยอะ เป็นเลขหนึ่งเป็นเลขที่คนไม่ค่อยชอบซื้อเพราะว่าหลายคนบอกว่าไม่สวยอ่า เขาบอกว่าเลขไม่สวยเหมือนคนซื้อ คนซื้อสวยกว่าเลข ก็เลยไม่ซื้อนะคะ อย่างงวดที่นะงวดสงกรานต์นะคะหวยออกเก้าหนึ่งเก้าเนี่ยหลายคนไม่ซื้อนะ เป็นออกสามตัวตรงเลขรหัสประจำพระองค์ของ พระองค์ทีปังกรเลยนะ เก้าหนึ่งเก้าเนี่ยถ้าใครซื้อนะบอกเลยว่าโอ้โหมีสิทธิ์ถูกรางวัลใหญ่และเก้าหนึ่งเก้าไม่ใช่หวยอั้นด้วยนะคะ อ่า เรามาดูกันเดี๋ยวจะทำคำนวณเลขมงคลให้ดูนะคะสำหรับเลขมงคลอ่าเลขมงคลก็จะมี เก้าหนึ่งเก้าเนี่ยตรงๆเลยนะ หลายคนถามว่าอาจารย์แล้วรหัส แล้วรหัสสมเด็จพระนางเจ้าล่ะเป็นรหัสอะไรเดี๋ยววันนี้เรามีบอกนะ อ่าชุดนี้นะคะชุดนี้อันนี้คือออกเป็นเลขรหัสเลยนะคะตามเดือนเกิดด้วยนะซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห มีสิทธิ์ล็อกหน้าดูเลยนะขนลุกเลยพอออกงี้ปุ๊บขนลุกเลย นะคะแล้วงวดที่แล้วเนี่ยมาออกศูนย์หนึ่งสองอีกดีไม่ออกศูนย์สองหนึ่งนะถ้าออกศูนย์สองหนึ่งนี่ได้กันเยอะมากเลย นะอ่ะเรามาดูตัวต่อมากันนะคะตัวต่อมาเป็นเลขอะไรสองเจ็ดเจ็ดสองตัวนี้เป็นตัวเด่นลำดับหนึ่งงวดที่แล้วก็ซื้อกันเยอะนะคะเราก็ตามกันต่อ สำหรับสองเจ็ดเจ็ดสอง หวยออกตัวเดิมไหมจะบอกว่านี่เลยนะไปหาซื้อนะตัวนี้นะ ออกเลขท้ายสามตัวอ่าใครอยากได้นะ ใครอยากได้นะคะ ใครอยากได้ สี่พัน บาทไปหาให้ได้นะแต่เชื่อว่าหลายคนบอกว่าอาจารย์แถวบ้านเนี่ยไม่มีแล้ว แพงเหลือเกิน หาได้หรือเปล่าไปหาซื้อเลขหน้าเลขท้ายสามตัวให้ลงล็อกสองหนึ่งนะ ส่วนหลักร้อยเนี่ยเป็นดวงดวงใครดวงมันเพราะเลือกไม่ได้นะคะเราไปหาซื้อลอตเตอรี่เราเลือกไม่ได้ นะแต่ถ้าใต้ดินเราเลือกเขียนเลขได้แต่ว่าถ้าเป็นลอตเตอรี่เนี่ยเราเลือกไม่ได้หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเนี่ยเลือกยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปหาซื้อให้ได้ตามดวงเลยนะคะมีสิทธิ์ออกอีกรอบ นะคะ และสำหรับงวดนี้นะคะสำหรับงวดนี้หวยล็อกอีกเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะมาดู เราจะมาดูว่าเป็นเลขอะไรอ่าบางคนบอกว่าสี่หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดอ่า งวดนี้ขอให้รวยนะพี่นะ อั้นหรือเปล่าสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ มา ต่อมาค่ะต่อมา วันพุธอ่ะกำลังสิบเจ็ดไง วันพุธก็คือดาวสี่กำลังวันของวันพุธกลางวันคือสิบเจ็ด นะคะ รวมกันก็คือสี่หนึ่งเจ็ดอันนี้คิดง่ายเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยออกแบบนี้นะแต่รวมกันก็จะมีเลขเด่นอยู่ตัวหนึ่งไม่สี่ก็หนึ่งก็เจ็ดเนี่ยสักตัวหนึ่งเนี่ยแหละนะคะ อ่ะ เหลือบานเลยสองหนึ่งไม่มีคนเล่นอ่ามีค่ะเดี๋ยวก็มียังไม่ถึงเวลานะ อีกตัวหนึ่งค่ะอีกตัวหนึ่งได้แก่ตัวนี้หลายคนมองอยู่เจ็ดเก้าเขาบอกว่าโอ้โหตั้งแต่ออกไป สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยถูกกันเยอะมากนะคะถูกกันเยอะมาก โดยเฉพาะ อ่ะถ้าจะบอกว่าสมุดล้างนี่ใครที่มีแล้วนะใครที่มีแล้วงวดนี้ตามต่อ นะคะในเลขทูปและปฏิทินจีนอ่าย้ำนะคะสมุดล้างนี่ใครที่มีแล้วนะคะตามต่อในเลขทูปและปฏิทินจีนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีวันนี้โปรโมชั่นของสมุดล้างนี่วันนี้อาจารย์ จะบอกว่าใครงบน้อยอ่ะและแต่ว่าอยากถูกหวย แต่งบน้อยเนี่ยอยากจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยอยากจะลองสั่งผลงานอาจารย์ส้มดู ว่าจะแม่นจริงหรือเปล่าและสมุดล้างนี่เนี่ยให้เลขน้อยตัวหางเดียวเนี่ยให้หวยถูกจริงๆหรือเปล่าบางงวดก็ไปเข้ารวมเลขดังอาจารย์ฟันธงนะคะก็ไปออกตรงธงงวดที่แล้วเนี่ยออกหน้ารวมเลขดังอาจารย์ฟันธง ก็คือสี่สองนะไปออกตรงนั้นนะแต่ว่ายังยืนยันว่าปฏิทินจีน และเลขทูปอ่ะอยากให้ตามทุกงวดเพราะว่าเลขไม่ได้เยอะค่ะเลขน้อยมากแต่ต้องซื้อทุกงวดเลยนะ นะคะและช่วงนี้หวยล็อกเนี่ยต้องบอกว่าเราก็ไปเน้นหวยล็อกกันส่วนพวกสมุดล้างนี่เรากันไว้หลายคนบอกอาจารย์นกงบน้อยทำยังไง วันนี้งบน้อยไม่เป็นไรใครงบน้อยพิมพ์คำว่าหล่อห้าเก้าเก้าเข้ามานะคะ แต่มันเป็นตัวกันของชุดนี้ นะคะ หลายคนบอกว่าชอบหนึ่งแปดมากอาจารย์นั่นแหละมา จะมาไหมเรามีแววว่ามองเห็นเลขที่จะมานะ อีกตัวหนึ่งนี่เป็นตัวการของเก้าเจ็ดนะเพราะว่าเก้าเจ็ดเนี่ยเป็นเลขดัง ออกยากมากนะคะแต่ว่างวดที่แล้วเนี่ย งวดปีที่แล้วนะปีที่แล้วหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หวยเนี่ยออก เก้าเจ็ดสอง สามตัวตรง งวดนี้เนี่ยอาจารย์ถูกหวยเยอะมากนะคะลูกศิษย์ก็ถูกกันเยอะมากและ ถ้าใครเล่นใต้ดินก็เจอเจ้าอันกันเยอะเหมือนกันนะตัวนี้ ปีที่แล้วนะปีหกสี่นะ ปีหกสี่เนี่ยออกเก้าเจ็ดสองอ่าข้างล่างเนี่ยมีสี่ด้วยนะมีสี่ด้วยแต่หวยออกวันพุธปีที่แล้วเนี่ยเลขที่มามากที่สุดอันดับหนึ่งคือเลขนี้ คือเลขนี้ อ่าคือเลขเจ็ดนะคะนี่เลย หวยออกวันพุธมาแรงอันดับหนึ่งเนี่ยมาบ่อยๆยิ่งกว่าสี่เนี่ยก็คือเลขเจ็ด เลขเจ็ดกับเลขสองเนี่ยมาบ่อยมากถ้าเป็นวันพุธนะต้องมีติดไว้นะใครที่ชอบเล่นหวยใครเป็นคอหวยนะ ต้องมีติดไว้ใครงวดนี้ไม่มีซื้อหวยไม่มีเจ็ดซื้อหวยไม่มีสองเนี่ยอย่าเพิ่งส่งอย่าเพิ่งเล่นหยุดก่อนเลยดูก่อนดูเชิงก่อนแสดงว่าโอกาสยังไม่มาถึงนะ เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายเป็นตัวการ เจ็ดแปดแปดเจ็ดยังไม่ออกนะอ่าระวังออกด้วยละกันนะสำหรับเลขที่อาจารย์ชอบเนี่ยคือแปดเจ็ด ถ้าสามตัวตรงอะไรแปดเจ็ดดีอ่า บางคนบอกอาจารย์สี่แปดเจ็ดไหม ถ้าสู่พลังบวกเนี่ยเขาให้เลขคี่มาแล้วก็ฟันไปเลย บางคนบอกอาจารย์ เลขนี้สวยมากเลยสองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ด สวยมาก หลายคนบอกว่าอาจารย์เนี่ยถ้าออกสามตัวตรงมานี่ปลดหนี้ปลดสินเลย เพราะบางคนบอกว่าเล่นร้อยหนึ่งเล่นเนี่ยได้แสนหนึ่งเลยนะสองแปดเจ็ด นะสองแปดเจ็ด สวยนะคะสำหรับสองแปดเจ็ดยังไม่เคยออกนะ หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวก็รวยเองนะคะหมุนไปหมุนมาก็รวยเองแล้วก็ฝากไว้ใครที่ งบน้อย อยากจะได้ วันนี้วันสุดท้ายนะบอกว่าอาจารย์งบไม่มีเลยแล้วเล่นหวยเนี่ยถ้าเล่นตัวเลขแม่นๆเนี่ยยังไงก็ถูก ยังไงก็ได้เงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ตัดสินใจซะนะคะตัดสินใจเพราะว่าคนที่เขาซื้อเยอะ แต่ว่าคนที่กล้าตัดสินใจจะลงทุนจะรวยในงวดนี้เนี่ย